ย้อมสองรอบเหรอย้อมนี้แล้วก็ย้อมนั้นเหรอ
ไม่ไม่ย้อมในหม้อนั้น
ต้องดูก่อนว่าสีมันโอเคป่ะ
ถ้าสีไม่ลงก็ต้องย้อมสองครั้งในหม้อเดียว สีเริ่มเปลี่ยนแปลง
น้ำมันเยอะเดี๋ยวต้องรอให้มันงวดซะหน่อยประมาณสักสี่สิบนาทีอ่ะถึงจะโอเค
ต้มต้มไว้เลยแบบนี้เหรอ
ใช่แต่ต้องคนนะ ไม่งั้นสีมันจะไม่เข้ากัน ทำไมไฟมันไม่ติดวะ ไฟมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
จะเข็บหนา
อืม
ใช่ไหม
กว่าจะเข้ามันยาก